ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล โอเคก็ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่า มีระบบใหม่เข้ามานะทุกคน คือเป็นระบบนี้นะทุกคน ก็ถ้าเจอคนเห็นเป็นแบบนี้ แล้วก็ผมสามารถขายรถพวกรถไฮเปอร์คาร์พวกนี้ได้แล้วนะทุกคน พี่เสียงก่อน ขายพวกรถไฮเปอร์คาร์พวกนี้ได้แล้วนะ ซึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็จะมีระบบนี้มานะทุกคน เป็นระบบการซื้อนะ เนี่ยซื้อได้นะทุกคน อันนี้เป็นระบบที่เขาเพิ่มแบบลับๆนะทุกคน บางคนอาจจะไม่รู้นะ เพราะอันนี้ผมก็ไปดูในคลิป YouTube มา ก็ลงคลิปนานหลังจากไม่ได้แบบถ่ายนาน ก็มันเหมือนเดิมอะทุกคน แค่เปลี่ยนเฉยๆนะ ก็ถ้าทุกคนจะซื้อแล้วให้ซื้อตรงนี้นะ คลิปนี้ผมไม่ได้ต่อ อันนี้คลิปนี้ คืออันนี้นะ ให้ซื้อตรงนี้แถวๆนี้ เพราะว่า อันนี้เขาเปลี่ยนระบบใหม่นะ ระบบใหม่ ซึ่งการเล่นของแต่ละคนน่าจะยุ่งยากอยู่ บางคนอาจจะไม่ชินนะ พอแบบมาเล่นประมาณนั้น ใช้ติดโบเนี่ย ติดอยู่ นั่นแหละก็ประมาณนี้แหละทุกคน สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะกันว่าแต่ละคันราคาเท่าไหร่นะ เริ่มจาก Koenigsegg ก่อนเลยนะ Super Blue คันนี้ 7,000 7,200 คันนี้ 2,700 คันนี้ 4,000 4,900 นะ เพราะมันเขาเลิกขายกันแล้ว แล้วก็ ยกตัวอย่างเลยดิ Formula One อ๋อ นี่ คันนี้รถเติมนะ รถเติม 2,700 นะ 2,700 Robux อ๋อ มีรถเลยเติม มีรถเติมเลยอีกอะ อันนี้เนี่ยผมช้านะ ก็มีแค่นี้แหละ ก็ให้รู้เฉยๆว่าเกมขออัปเดตใหม่ อัปเดตแบบลับๆนะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย